ดึงขึ้นมาเห็นไหม รากกำลังพอดีรากไม่เยอะ ทำไมทุเรียนผมหล่นหมด พอฝนตกก็หล่นทุกทีพอแตกยอดได้หล่นนี่คือสาเหตุนะที่เป็นข้าราชการนอกระบบนะ พี่รับจากราชการทุกเดือน มันเหมือนกับว่าเราต้อง แทนคุณแผ่นดินเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าพอเราเกษียณแล้วเราทิ้งทุกอย่าง แล้วรับบำนาญแล้วไปใช้จ่ายอย่าง สบายโดยที่ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ย้อนกลับให้สังคมนะชีวิตนี้ยังต้องช่วยสังคมจนกว่า จะทำไม่ไหวนะใครสนใจก็ให้ความรู้หมด แล้วก็ไม่ปิดบัง สวัสดีครับวันนี้ก็เจออีกแล้วนะครับจิระ Chisongkramครับผม ก็วันนี้เราจะมาเริ่มในการปลูกสลัดวันนี้ผมก็ได้เตรียมต้นกล้าไปเรียบร้อยแล้ว ต้นกล้านี้ผมเพาะไว้ประมาณ10วันถึง11วันครับ ก็เป็นสลัด Green Cos กับ Red Cos 2ตัวตัวนี้นี่ผู้บริโภคชอบมากเพราะว่ามันกรอบนะ กรอบและโตเร็วครับโตเร็ว ก็จริงๆนี่ผมปลูกสลัดไว้ประมาณ4ชนิดที่1 Green Cos 2 Red Cos แล้วก็ Red Oak Green Oak 4ตัว แต่วันนี้ผมปลูกแค่2ตัว เพราะว่าอีก2ตัวนี่ค่อยเป็นรอบหน้าครับก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Green Cos Green Cos นี่ ลักษณะพิเศษของเขาคือกรอบสีเขียวกรอบแล้วก็ค่อนข้างจะโตเร็ว เนื้อแน่นครับใบหนา แต่ตัวนี้ที่ปลูกไปแล้วก็เป็น Red Cos ตัวนี้ก็จะโตเร็วเหมือนกันใบจะบางกว่าแต่สีจะสดใสสีจะออกเป็นสีแดงๆสีม่วงๆแดงๆครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาหลังจากปลูกตรงนี้ก็ประมาณ30วันครับ30วันไม่เกิน32วันแล้วก็ตัด ขายได้ครับ ก่อนที่จะปลูกผมก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดินตรงนี้ที่ผมใช้นี่ เป็นดินที่ผสมใช้มาหลายรอบแล้ว รอบที่แล้วพอปลูกเสร็จปั๊บ ผมก็ตากไว้ประมาณ15วันหลังจากตากไว้15วันปั๊บเนี่ยผมก็จะมาผสมด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกของผมที่ผมใช้คือ ปุ๋ยหมักขี้ไก่แกลบ ข้อดีทำไมผมไม่ใช้แกลบอย่างเดียวผมมองว่า เดี๋ยวนี้ผมไปซื้อแกลบสอบหนึ่งกระสอบละ15 บาท ขณะที่บนไก่ที่เป็นไก่เนื้อที่มีแกลบผสม25 บาท มันคุณค่าทางธาตุอาหารมันต่างกันเยอะเลยแล้วก็เราก็ได้ ได้ส่วนของความร่วนซุยคือแกลบอยู่ในมูลไก่เนื้อด้วย เลยเราได้ทั้งสองอย่างครับ มีส่วนหนึ่งก็คือเป็นแกลบแล้วก็จะเป็นมูลไก่อยู่ในแกลบแล้วทำให้ดินมันร่วนซุย1 2มันได้ธาตุอาหารด้วยแต่จริงๆแล้วพวกผักสลัดนี้ เขาก็จะเน้นในเรื่องของ ไนโตรเจนสูงไนโตรเจนก็ในมูลไก่มันก็มีเยอะอยู่แล้วนะมีเยอะประมาณ หลังจากที่ผสมตากดินเสร็จแล้วผมก็ใช้ มูลไก่ที่หมักแล้วจนเย็นนะครับ จนการสลายตัวการสลายด้วยจุลินทรีย์ เรียบร้อยจนเราจับแล้วมันเย็น นะเขาเรียกปุ๋ยเย็นแล้ว เราสามารถนำมาใช้ได้ในแปลงนี้โรงนี้ผมใช้ประมาณ6 ถึง 8 กระสอบ แปลงละ4กระสอบครับ คลุกเคล้ากันไปนะจนได้ที่แล้วหลังจากนั้นผมก็ก่อนหน้าที่จะมาปลูกผมก็ได้เตรียมดินเรียบร้อยแล้วผมก็ได้ให้พวก เชื้อรา ราดไป 2-3 ตัวมี1เมทาเซียม เมทาเซียมนี่เป็นชีวพันธุ์ครับเป็นชีวพันธุ์เรา ผมผสมกับ บิวเบเรีย เมทาเซียมนี่มันจะไป กำจัดพวกด้วงพวกนี้นะพวกตระกูลด้วงพวกนี้นะพวกไข่ด้วงพวกตัวด้วงพวกนี้แล้วบิวเบเรียเนี่ยไปกำจัดพวก เพลี้ยพวกอะไรต่างๆครับนะพวกนี้ก็เราสามารถที่ลงไปก่อนประมาณสัก 3-4 วันก่อนที่จะปลูก หลังจาก 3-4 วันแล้วผมก่อนที่จะปลูก เมื่อวาน ผมก็ได้ลงไตรโคเดอร์มาเข้าไป อีกรอบหนึ่ง ไตรโคเดอร์มากับ เมทาเซียมกับบิวเบเรียสามารถที่ผสมกันได้นะผสมน้ำแล้วก็ราดไปนะแล้วมันก็ทำงานของมันเองโดย พวก เชื้อพวกนี้จะไปทำลาย ศัตรูพืชที่ผมกล่าวมานะ ในส่วนของไตรโคเดอร์มา ผมจะราดก่อนปลูกประมาณ1 วัน แล้วราดตอนเย็นนะ 2-3 อย่างนี้ที่เป็นสารชีวพันธุ์เราต้องใช้ตอนเย็น มันจะไม่ชอบแดดมันไม่ชอบความร้อน แต่มันจะชอบ ความชื้น นะ แล้วก็ขบวนการทำไมผม3ตัวนี้ไม่ใช้พร้อมกันเพราะว่า ไตรโคเดอร์มามันจะเชื้อมันจะแรง มันจะไปทำลายพวกบิวเบเรียกับพวกเมทาลิเซียมครับ เลยต้องลงใน2ตัวนู้นก่อนพร้อมกันไปแล้วก็ไตรโคเดอร์มาลงสุดท้ายครับ เสร็จแล้วผมพอเตรียมดินเรียบร้อยต้นกล้าพร้อม ก็มาปลูกตอนนี้ผมก็ ลงแถวแรกไปเพื่อให้เป็นแนวครับ นะ โดยประมาณแล้ว ระหว่าง ต้นประมาณคืบหนึ่งก็ประมาณ25 เซน20 ถึง 25 เซนครับ ถ้าเป็นในพวก Red Cos Green Cos พวกนี้นี่ ก็ประมาณ25เซนแต่ถ้าเป็น Green Oak Green Oak พุ่มมันใหญ่มาก Green Oak อย่างน้อย30เซน30เซนครับหรือ1ฟุตนะ เพราะพุ่มมันจะใหญ่แล้วพวกนี้ถ้า25เซนก็จะพอดีแล้วผมก็ ปลูกจนชำนาญเมื่อก่อนเราก็ใช้ ตัววัด วันนี้นี่ วัดด้วยความรู้สึกครับ พอถึงจุดหนึ่งก็วัดด้วยความรู้สึกเราก็จะรู้ว่าขนาดที่พอดีพอดีกันไหนแล้วระหว่างแถวก็ประมาณคืบหนึ่ง คืบก็ประมาณ25เซนครับ25เซน ก็แปลงนี้ได้ประมาณ4แถว4แถวความกว้างของแปลงนี้90เซนแล้ววิธีการ ตั้งแถวตรงสมัยตอนทำใหม่ๆผมก็ขึงเชือกนะ พอทำ ไปแล้วมันใช้เวลาเยอะ พอใช้เวลาเยอะปั๊บ ก็ ได้หาวิธีการที่มันเร็วขึ้น ก็คิดว่า พอทำไปมา1คืบคือพอดีครับ แล้วการที่ทำให้แถวตรงนี่ ใช้หลักการง่ายๆครับ1คืบ เราก็ปักหมุดไว้1คืบเราก็ปักหมุดไว้1คืบอยู่ตรงนี้ปั๊บปุ๊บอะไรนะ ปักหมุดสั้นๆไม่ต้องยาวมากปุ๊บ ง่ายๆปุ๊บเห็นไหม ครับ ปุ๊บเล็งหน่อยนะเล็งหน่อยปุ๊บ เห็นไหม คือ จริงๆถึงแถวไม่ตรง ก็ได้แต่มันไม่สวยงามแค่นั้นเอง แล้วในขบวนการปลูกเราก็ใช้ปลายช้อนปุ๊บ ดึงขึ้นมาปุ๊บเห็นไหม รากกำลังพอดีรากไม่เยอะ รากไม่เยอะตัวนี้ไม่มีปัญหานะตัวนี้ไม่มีปัญหา ตัวนี้จะไม่กินผักสดแต่มันจะกิน ใบผักที่มัน เสียแล้วนะครับไม่มีปัญหา วิธีการก็ง่ายๆครับ ครับ ง่ายๆ ถ้าเป็นไปได้ก็โอเค แถว3แถว4ครับ ปึ๊บ ครับ เสร็จแล้วก็กระบวนการปลูก ก็พยายามเล็งให้มันตรงๆ ครับ พยายามเล็งให้ตรง ครับ ส่วนดินปลูก ผมก็ ผสมขึ้นมาเอง ดินไม่ใช่ดินปลูก ดินเพาะตัวนี้ก็ผสมขึ้นมาเอง เดี๋ยววันหลังค่อยอธิบายว่าเราใช้อะไรบ้างนะ แต่วันนี้ขออนุญาตในเรื่องตรงนี้ก่อน แล้ววิธีการปลูกก็แค่เล็งครับเล็งให้มันตรง ง่ายๆ ครับ ง่ายๆ หลังจาก ปลูกตัวนี้ไปได้4 วันหรือ5 วัน พอเริ่มตั้งตัวนะครับ พอเขาเริ่มตั้งตัวได้ ผมก็จะ ให้ปุ๋ย รอบที่1หมายถึงว่าปุ๋ยที่มาเสริมช่วงหลัง ผมก็จะหว่านปุ๋ยบริเวณ ตรงกลางแปลงผมใช้ปุ๋ยหมักคุณภาพสูงครับ ปุ๋ยหมักคุณภาพสูงนี่ผม กระบวนการการผลิตของผมก็มี มูลสัตว์ ก็คือ ขี้หมู ขี้วัว แล้วก็ขี้ไก่แกลบ3 ตัว บวกด้วยอาหารสัตว์ที่มันมีธาตุอาหารที่มันมีโปรตีนสูงๆครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะให้ธาตุอาหารที่ค่อนข้างจะสูงแล้วต้นไม้จะโตไวนะ หลังจากนั้นผมก็จะให้พวกน้ำหมัก ทุกๆ3 วันครับ น้ำหมักที่ผมใช้กับพวกผักสลัดมีอยู่2 ตัวคือ น้ำหมักปลาทะเล กับน้ำหมัก ขี้วัวครับ2 ตัวจะให้สลับกัน3 วันครั้ง3 วันครั้งโดย ให้ตอนเช้า สาเหตุที่ทำไมเราต้องให้ตอนเช้า เพราะว่าพวกผัก ต่างๆนะ ปากใบจะเปิด ในเวลาเช้า พออากาศร้อนๆปากใบก็จะปิดมันก็ไม่สามารถกินได้นะ คือ เขาเรียกว่าการให้ธาตุอาหารโดยตรงเลยนะ คือพืชไม่จะ ถ้าเราให้ทางใบปั๊บดีเขาไม่ต้องผ่านกระบวนการ จากทางรากขึ้นมา เข้าปากใบแล้วก็สามารถเอาไปปรุงอาหารได้เลยครับ คือเป็นธาตุอาหารที่สามารถ พอได้รับแสงแดดปั๊บ เขาก็สามารถไปปรุงเป็น อาหารสำหรับพืชตัวนั้นได้เลยให้แบบทางด่วน เคยเห็นไหมว่าในบาง นักวิชาการบางคนเขาบอกว่าสมัยที่ทำงานน่ะนะ ยกตัวอย่างอาจจะไม่ใช่เรื่องผัก แต่เป็นเรื่องไม้ผล ส่วนทุเรียนใครปลูกทุเรียนว่า ใครมีสวนทุเรียนปั๊บพอฝนตกมา ระหว่างที่ทุเรียนออกดอกติดลูกเล็กๆพอฝนตกมาปุ๊บ มันจะได้มีธาตุไนโตรเจนสูง เพราะว่าไนโตรเจนมีอยู่ในอากาศพอฝนตกมาปั๊บมันจะโดนใบแล้วจะทำให้ มีการทุเรียนแตกยอด พอทุเรียนแตกยอดปั๊บ อาหารทุกอย่างที่สะสมไว้สำหรับลูกนี่ มันก็ต้องไปเลี้ยงยอด เพราะถ้ายอดมันตายหมายถึงต้นมันตาย ต้นมันโทรมโดยธรรมชาติของต้นไม้ไม้ผลนี่มันจะต้องทิ้งลูก เพื่อที่จะไปเลี้ยงยอด แล้วชาวสวนส่วนใหญ่เขาจะมีเครื่องพ่นแรงสูง เขาจะเอาอาหารทางด่วน คือธาตุอาหารเป็นปุ๋ยน้ำฉีดเข้าไปเพื่อให้มันได้กิน ทันทีโดยที่ไม่ได้เอาอาหารจากลำต้นไปใช้ แล้วทำให้ลูก ทุเรียนไม่หล่นเห็นไหม แล้วเกษตรกรมาถามผมทำไมผมทำงานว่าทำไม ทำไมทุเรียนผมหล่นหมด พอฝนตกก็หล่นทุกทีพอแตกยอดได้หล่นนี่คือสาเหตุนะ อาจจะเป็นนอกเรื่องแต่ว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ก็เทคนิคต่างๆในเรื่องของปลูกผักของผมก็ คงจะมีแค่นี้นะครับ ตามรายละเอียดที่ได้เล่ามาแล้วก็จริงๆแล้วที่ผมบอกไปนี่เป็นเรื่องของที่ผมปฏิบัติจริงๆนะ ผมพยายามที่จะไม่เอาวิชาการมาใช้ มาเล่า แต่จะเอาการปฏิบัติ ที่ทำกับตัวเองมาเล่าให้ เพื่อนๆได้ฟัง พ่อแม่พี่น้องได้ฟังผู้ที่สนใจได้ฟัง แล้วก็ ก่อนที่จะจบก็ฝากอีกหนึ่งเรื่อง อย่าลืมเรื่องการออกกำลังกายนะผมเป็นคนเล่นกีฬามาตลอดชีวิต ตั้งแต่เด็กๆนะ ก็อย่าลืมเรื่องออกกำลังกายที่ได้พูดไปผมพยายามบอกทุกคลิปว่าอย่าลืมนะครับเรื่องออกกำลังกายเย็นนี้ผมหลังจากทำตรงนี้เสร็จผมก็จะรีบไปออกกำลังกาย เสร็จแล้วพอค่ำๆผมก็จะมาทำงานของผมต่อครับผมก็ ส่วน ในการปลูกสลัดผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียน